คือวันนี้เป็นวันพระสิ้นเดือนสิบสอง วันนี้หลวงพ่อจะพูด เรื่องของ โลกจิตวิญญาณ โลกจิตวิญญาณนี้มันเกิดมา ก่อนพุทธกาลเนี่ย เขาเรียกว่า มนุษย์โลก คำว่าจิตวิญญาณนี่มัน เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ที่มนุษย์โลกที่อยู่ใน ถึงเราปัจจุบันนี้ โดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงได้มา อุบัติเกิดขึ้นในโลก เพื่อจะได้มาโปรดเวไนยสัตว์ ให้สัตว์โลก พ้นจากกองทุกข์พ้นจากวัฏจักร เหตุนั้นพระเจ้าจึงมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ความเพียรเพียรมาเป็นเวลาหกปี อย่างสมัยนี้ เวลานี้ก็ล่วงเลยมาเป็นสองพันกว่าปี ถึงเราปัจจุบันนี้ เหตุนั้นโลกจิตวิญญาณนี้เป็นเหตุ แล้วก็มีตัณหามีกามสามตัวนี้เป็นต้นเหตุ ให้มนุษย์เราได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ เวียนว่ายตายเกิดจะเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี ทีนั้นพระเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นในโลกท่านก็ได้มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ วางหลักพุทธศาสนาขึ้นมา อย่างประเทศไทยเราก็เรียกศาสนาพุทธ ถึงขั้นสุดยอดพ้นจากวัฏจักร เรียกว่าปรินิพพาน สิ้นอาสวะทั้งปวง ฉะนั้นก่อนพุทธเจ้า จึงได้บำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลาหกปี พุทธเจ้าก็ผิดพลาดมาไปเรียนศึกษาในอุตดาบทบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งท่านมาบำเพ็ญเพียร เรียกตาม ปริยัติธรรมเรียกว่า บำเพ็ญเพียรทางจิต เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เดินตามอริยมรรคองค์แปด หรือย่นลงคือศีลสมาธิปัญญา หรือทานศีลภาวนาเป็นหลัก ถ้าพูดตามนัยยะเรียกว่าเปลือกกระพี้แก่นในพุทธศาสนา ถ้านอกจากนั้นก็เรียกว่าพิธีกรรมต่างๆ ทานสามารถจะไปถึงสันติสุขคือนิพพาน ศีลหรือปกติ เจริญสติ สามคือการภาวนา เจริญสมถะหรือวิปัสสนาถึงขั้นรู้แจ้งเห็นจริง อันนี้พระเจ้าวางไว้ แล้วในมหาสติปัฏฐานสูตร เจ้าก็วางไว้ให้สติปัฏฐานสี่ คือกายเวทนาจิตธรรมเป็นทางหลุดพ้น พ้นจากภพสาม คือโลภโกรธหลงเป็นต้น ฉะนั้นทำไมพระเจ้าจึงมาตรัสรู้ให้แสดง อย่างโกณฑัญญะเหมือนกันท่านก็แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จนได้ดวงตาเห็นธรรม ฉะนั้นวันนี้ ทำไมวิญญาณมันจะต้อง มาก่อน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าตรัสรู้ตรัสรู้ก็เรียกว่า ตัววิญญาณเป็นตัวเหตุ เป็นอัตตา เป็นตัวอวิชชา แล้วก็เป็นตัณหา และกรรม ทำให้มนุษย์เรามาเกิด วิญญาณคือปฏิสนธิ วิญญาณมาจากอะไร ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลมประชุมเข้าเรียกว่าขันธ์ห้า เมื่อมีขันธ์ห้าก็ย่อมมีมีอายตนะหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะหกย่นลงขึ้นนามรูป และสัตว์บุคคลจึงมีขึ้นโดยสมมุติ ว่ามนุษย์คน ฉะนั้นเราสวดกันทุกวันนี้ว่า ธาตุขันธ์อายตนะหกสัตว์บุคคลจึงมีขึ้น ที่จริงรูปมันก็เป็นรูปสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี เวทนา มันก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกเวทนา สัญญาเหมือนกัน มันก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สังขารเหมือนกันปรุงแต่งจิตจะเรียกเจตสิก มันก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา วิญญาณเหมือนกัน มันก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไอ้สิ่งเหล่านี้มันครอบงำ เรียกว่าโลกนี้โดยสมมุติ วิญญาณเป็นตัวประธาน สังขารปรุงแต่งจิต ก็เรียกเจตสิก รูปมันก็เป็นรูปอยู่ รูปนาม เวทนาสังขารสัญญาสังขารวิญญาณเขาเรียกนามรูปมันเป็นรูป ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ฉะนั้นพระเจ้าจึงมาตรัสรู้ จึงที่บอกว่ามนุษย์โลกธาตุขันธ์อายตนะหก สัตว์บุคคลตัวตนจึงมีขึ้น คือขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ หรือนามรูปเป็นตัวทุกข์ โดยสำคัญตนว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล โดยโมหะ ความรู้สึกตัวอวิชชาอยู่ในนั้นเสร็จโลภโกรธหลงอยู่ในนั้น เมื่อสังขารปรุงแต่งจิตสมมุติว่าของกูตัวกูจีปาทะมีเรามีเขาขึ้นมาครอบงำเรา โลกมันจึงวุ่นวาย แม้แต่เป็นพี่น้องพ่อแม่พี่น้องในวงศาคยานิญาติ ด้วยความเห็นผิดจึงเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ มันครอบงำมาตลอด เมื่อความเห็นผิด คิดก็ผิดทำก็ผิดผิดตลอดมา ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงมาวางผังให้เราเดินตามอริยมรรควงแปด เพราะว่ามันครอบงำสัตว์โลกอยู่มืดบอดอยู่ เหมือนเราอยู่ป่าทึบ มีแต่อันตรายเสือสิงห์กระทิงแรด นั่นพระเจ้ามาเปิดโลก คือมาวาง ในสายพุทธศาสนามีทางเดียวเท่านั้น ทวนกระแสโลก เพราะว่าเราเกิดมานี่มันถ่ายทอดมาเรียกกรรมพันธุ์ กรรมพันธุกรรมปฏิสารโนยังกรรมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวา กรรมเป็นเผ่าพันธุ์มา และกรรมเป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัยของสัตว์โลก กรรมจำแนกสัตว์หยาบประปาณีต ฉะนั้นในศาสนาพุทธถือว่ากรรมเป็นใหญ่ ฉะนั้นพระเจ้าจึงวางผังไว้ให้เรา สายนี้นะ สายพ้นจากกองทุกข์พ้นจากมนุษย์โลก ไปสู่สันติสุขคือพระนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ก็เรียกว่าอสังขตธรรมธรรมที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง นั่นสันติ ฉะนั้นพระเจ้าว่านัตติสันติปรมังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สงบอะไร สงบอุปาทาน สงบวิญญาณ สงบตัณหา สงบความเห็นผิด พอรู้แจ้งแทงตลอด ในกายใจเรา หมดความรู้สึก เหลือแต่ธาตุ เมื่อนั้นเราจะรู้ว่า นี่แหละเป็นทาง เดียวเท่านั้นพุทธเจ้าว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา บวชโกณฑัญญะเป็นคนแรก เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดคือทำเรากล่าวไว้ดีแล้ว เวลานี้เราเป็นสมมุติสงฆ์ การจะเป็นอริยสงฆ์เราต้องปฏิบัติตาม ธรรมะของพุทธเจ้าตรัสไว้ ตามศีลสมาธิปัญญาอริยมรรควงแปด คือความดำริชอบ ความเห็นชอบ คือเรียกว่า สังกัปโป ดำริชอบแล้วเรามาบวชมาเป็นนักพจน์ พระวาจาชอบ พูดแต่คำสัตย์คำจริง การงานชอบ คือการงานในสติปัฏฐานสี่พิจารณากายเวทนาจิตธรรม เพียรชอบ เพียรละอกุศล เพียรทำความเพียรทำตามสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ระลึกชอบ การระลึกในกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน สมาสมาธิ ตั้งจิตลมในอานาปานสติระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ความเห็นชอบ เห็นรอบรู้ในกองสังขารคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสังขารไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งระดับไปเป็นสภาวธรรม รู้แจ้งแทงตลอด จนกระทั่งสิ้นอาสวะทั้งปวง ทำลายขันธ์ ทำลายอายตนะ ทำลายความเห็นผิดมืดบอด จึงเป็นโลกุตตรธรรม เป็นปัญญา โลกุตระ เหนือโลก พ้นจากโลกธรรมแปด ไม่ยินดียินร้าย สันโดษ เมื่อนั้นเราจะตัด รู้แจ้งว่าโลกนี้โดยสมมุติ ว่ามนุษย์ว่าคน เหตุนั้นธรรมะพุทธเจ้าจึงเป็นอมตะ นั้นมีบาง อุบาสกบางคนถาม หลวงพ่อว่าในยุคนี้สมัยนี้ จะมีพระอริยเจ้าไหม หลวงพ่อก็ตอบว่าตราบใดยังมีพ่อนาทำนาอยู่ คงไม่ว่างจากข้าวเปลือก ตราบใดยังมีนักเรียนนักเรียนอยู่คงไม่ว่างจากครู อันนี้ก็เหมือนกัน ตราบใดยังพาภิกษุบาสกบาสิกา สมณเณรยังปฏิบัติตามอริยมรรคองค์แปดคงไม่ว่างจากพระอริยเจ้า เดินตาม สติปัฏฐานสี่ ก็ฉะนั้นเหมือนกัน เพราะว่าธรรมะพระเจ้าใหม่อยู่เสมอ ถ้านอกจากเราจะมีความเพียรไม่ย่อหย่อน เป็นปกติ อยู่ที่ไหนแล้วจะไม่นั่งยืนเดินนอน อยู่ที่ไหนเราไม่ได้กินถ่ายหลับนอน ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำกรณีอะไรมือมันหยิบมันวางของมันตลอด อาบน้ำเปลี่ยนผ้าล้างหน้าแปรงฟันเป็นนิจศีล แต่แล้วเราไม่ได้พิจารณาตัวเองก็ไม่เห็น ถ้าเราพิจารณาเราทุกเวลานาทีไปเราจะรู้ว่า เป็นอิริยาบถทุก ทุกอย่าง มันไม่มีอะไรจะเป็นแก่นสารมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง เหมือนนั้นเราเห็นความจริง เราก็เกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดคลายความกระสัน จนกระทั่งรู้แจ้งหมดเราก็ เป็นอสังขตธรรม มันมีอยู่ เขาปฏิบัติเขาไปถึงอยู่ เหตุนั้นพวกเราโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้เราได้อยู่ธุดงค์ เราก็ต้องพยายามปฏิบัติ ไม่ว่าจะธุดงค์ไม่ธุดงค์เราเป็นปกติ เรารักษาศีลาจารวัตรของเราไว้เรียบร้อย ถึงกาลเวลาเราก็ปฏิบัติทำวัดสวดมนต์ เพื่อขัดเกลากิเลสของเราให้เบาบางไป พยายามตั้งสติให้มั่น เพราะว่าเรายังมีความรู้สึกอยู่ ถ้าเรามีความรู้สึกอยู่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิด ในภพน้อยภพใหญ่ เห็นนั้นเราตั้งความไม่ประมาท พยายาม เหมือนเสื้อผ้าเราใส่เราซักเราใส่เราซักอยู่ วันหนึ่งกาลเวลาข้างหน้ามันต้องขาดยุ่ยเอง ก็ชั้นใดเหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเรานะมีความเพียรไม่ย่อหย่อน เห็นนั้นพระเจ้าตรัสว่าวิริเยทุกขมเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ทุกอย่างไม่ว่าทางโลกทางธรรมเขาก็เพียร แต่ทางโลกมันขัดกับทางธรรม เราเพียรพิจารณาดูขัดเกลาจิตใจของเราที่เศร้าหมอง พยายามขัดเกลาความรู้สึกเราให้เบาบาง ให้ถึงที่สุดของมัน เหลือแต่ธาตุ ทางโลกเขา มีความเพียรเหมือนกันความเพียรเพื่อความโลภ เพื่อสมบัติพัสถานเพื่อมีกินร่ำรวย แม้แต่เราทางโลกและทางธรรม โดยสภาวะธรรมมันตรงกันไม่ว่าใครจะกินแล้วไม่ถ่าย ใครจะนอนหลับแล้วไม่ตื่น แต่ทางธรรมเรารู้ว่าเรากินแล้วพิจารณาแล้วทำไมต้องออก ไม่กินก็ไม่ได้ มันก็เกิดทุกข์ขึ้นมาหิวขึ้นมา กินเข้าไปแล้วอยู่ไม่นานก็ออกไม่ออกก็ไม่ได้ มันก็มีแต่ทุกข์ ให้ทุกข์กายยังพอเปลี่ยนแปลงอิริยาบถได้ แต่ทุกข์ใจมันวางไม่ลง เห็นนั้นเจ้าผู้เจ้าจึงว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจงทำความเพียร เพื่อเผากิเลสให้เหือดแห้ง พยายามทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมจะเดินหน้าถอยหลังแลซ้ายแลขวา เพราะความรู้สึกตัวนั้นเป็นอัตตา เป็นตาอวิชชา ถ้าทำลายความรู้สึกหมด มันก็หมด เหตุไม่อยู่ตรงนี้ ผู้ย่าทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เมื่อเหตุดับผลก็ดับ เหมือนไฟ เมื่อไฟดับความร้อนมันก็ดับ จงจำไว้ให้ดีว่าตัวอวิชชามันร้ายที่สุด เห็นแล้วดูทางโลกเขาไม่ได้ศึกษา ด้านปฏิบัติธรรมเขาก็ไม่เข้าใจไม่มีคนชี้แนะ ต่างคนต่างทะเลาะกันด้วยความรู้สึก พอรู้สึกขึ้นมาความเห็นผิดก็ใส่กันทะเลาะกันบอกแวะกันยื้อแย่งแข่งขันกันฆ่าฟันรันแทงกัน นักเข้าเป็นกรียุคขึ้นมาเลย เวลานี้ บ้านเมืองเวลานี้ปัจจุบันเนี่ยมันจะเข้าแบบ ในกลียุคนั่นแหละ เราจะดูข่าวทางการเมืองบางอะไรต่างๆเอาแต่ร่ำแต่รวยคนรวยก็อยากรวยต่อไปอีก ไอ้จนเขาก็มองไม่เห็นเข้าไม่ถึง ก็เลยกลายมันจนตลอดไป อันนี้มันก็ถือว่าเป็นกรรมของสัตว์โลกไป แต่แล้วใครเอาไปได้ แผ่นดินมันก็แผ่นแผ่นดินดูที่ คนซื้อก็ตายคนขายก็ตายมาไม่รู้เท่าไหร่ถึงยุคเรา มันก็ยื้อแย่งยังแข่งขันกันอยู่ อันนี้แหละ ขาดการพิจารณาด้วยญาณ ด้วยไม่ได้ศึกษาด้านธรรมะไม่ศึกษาด้าน ปฏิบัติธรรมไม่สันทะในการปฏิบัติ แล้วก็ไม่ได้ดูตัวเอง ในศึกษาโนตัวเองในขันธ์เราในอายตนะเรา เหตุนี้มันจึงแตกต่างกันสวนทางกันทางโลกธรรม เหตุนั้นวันนี้ ผมถือโอกาสนี้จะมาชี้แจงเหตุของมัน คือความรู้สึกคำว่าพระเจ้าตรัสรู้ ตรัสรู้พระเจ้าท่านก็ไม่ได้เหาะเหินเดิน ภายในรูปโลกอรูปโลกในลมอากาศอะไร พระเจ้าก็ตรัสรู้ในใต้ต้นโพนั่นเอง ในจิตของพระพุทธองค์นั่นเอง จนกระทั่งรู้แจ้ง ทำลายขันธ์ทำลายตัวรู้สึกหมด ทำลายความรู้สึกหมดท่านก็ว่าง จิตท่านว่าง ว่างไปหมดทางร่างกายท่านก็เห็นว่างไปหมดเลย ทางตาท่านก็ว่างทางหูท่านก็ว่างทางจมูกท่านก็ว่าง ทางปากท่านก็ว่างทางใจท่านก็ว่าง ว่างไปหมด เมื่อว่างไปหมดแล้วทำอะไร พวกกิเลสผงธุลีมันก็เกาะไม่ติด อนุปกิเลสมันก็เกาะไม่ติด นอกจากนั้นท่านก็เป็นกิริยา ฉะนั้นท่านจึงสามารถ วางหลักฐานไว้ในพุทธศาสนา ให้พวกเราเดินตามรอย กิริยามรรคองค์แปด ฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทอัปปมาโทมัจจุโนปะทัง ผู้ใดประมาทผู้นั้นตายแล้ว เวลานี้หลวงพ่อพิจารณา พระพุทธองค์ว่าทางโลกเหนื่อยเปล่า เหนื่อยตรงไหน ใครจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาลเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ก็เหมือนไม่มี พอนอนหลับนิวรณ์ธาตุ ทำความรู้สึกดับนั่นแหละตายไปครั้งหนึ่ง ตายไปแล้ว เหลือแต่ธาตุความรู้สึกหมดแล้วไม่มีแล้ว เพราะนิวรณ์มันเกิด มันจางหายความรู้สึกเกิดมาเกิดอีกแล้ว นี่แหละจิตวิญญาณ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ถ้าเรายังมีความรู้สึกอยู่ อย่าประมาท พยายาม ซักฟอกมันให้เข้าใจ เดี๋ยวนี้พวกคณาจารย์ต่างเขาพูดในทั่วไปให้รู้ในรู้ คำว่ารู้ในรู้นั่นก็คือปัญญาสติปัญญาเข้าไปรู้นั่นเอง รู้แจ้งแทงตลอด ทีนี้มันก็เกิดตรงไหนดับตรงนั้น มันไม่ติดแล้ว เหมือนบัว น้ำในบัวกลิ้งไปกลิ้งมา นั่นแหละ เห็นนั้นพวกเราอย่าประมาท เห็นนั้นวันนี้ผมจึงให้โอวาทย่อๆหาเหตุให้เรากำหนดตัวเดียว ควบคุมความรู้สึก จงเอากายเป็นครูหายังอาจิตอยู่ จิตนั่นคือตัวสติ ควบคุมมันอยู่ กำหนดมันอยู่ คงไม่เนินช้าไม่เกินรอ เราจะสามารถเข้าใจในรู้สึก พอเข้าใจหมดความรู้สึกมันก็ไม่เกี่ยวข้อง เพราะมันไม่ดิ้นรนแล้วหมดแล้ว กระทบมาก็เหมือนกันเอามีดก็เอาค้อนกระทบไม้อย่างนั้นมันก็ไม่มีความรู้สึก เมื่อหมดความรู้สึกก็หมดกัน ไปสู่สันติ เห็นนั่นนะขอให้จงจำเอาไว้ เห็นในการปฏิบัติธรรมนี่เดี๋ยวนี้ หลายสำนักแม้กระทั่งวัดวาอารามก็มากมาย ผู้แต่ชี้แนะถึงจุดบอดจริงๆหายาก เดี๋ยวนี้ได้การศึกษาอะไรหน่อยก็เป็นครูบาอาจารย์ไปแล้ว เดี๋ยวนี้เขาอาศัยปริยัติเป็นหลัก พอเรียนปริยัติแล้วเขาไม่ได้ปฏิบัติมันก็เหมือนกับไม่ได้เรียน ทีนี้เรามาเรียนการภาคปฏิบัติ เรียนขั้นปรมัตถ์ คือรูปเวทนาจิตธรรม เขาเรียกจิตเจตสิกรูปนิพพาน ฉะนั้นถ้าทำลายนามรูป หรือขันธ์ ก็เรียกขันธวิมุตติ หลุดพ้นในสิ่งสมมุติโลก โลกนี้มันสมมุติ เราเรียนมาตั้งเล็กจนโตคลอดมาเราก็เรียนสมมุติมาตลอด ถ่ายทอดมาจากบิดามารดาโดยสมมุติ ที่จริงไม่ใช่ เหตุมันอยู่ที่ว่ารู้ จิตวิญญาณนั่นเองและก็ตัณหานั่นเอง กรรมนั่นเองเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง พ่อแม่พี่น้องอันนั้นมันสมมุติว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องขึ้นมา มีความรู้สึกเจอหน้ากันก็รักใคร่กันแต่งงานกัน และการกระทำสมสู่อยู่กินกันจะเกิดมนุษย์ขึ้นมา เป็นเชื้อสายมาในมนุษย์โลกไม่รู้จักสิ้นสุด ถึงยุคเรา โดยเหตุนั้นพระเจ้าจึงมาอุบัติเกิดขึ้นในโลก เพื่อโปรดอริยสัจ เวลานี้เราคณะเหล่านี้ เป็นบุญกุศลที่สุด เราได้มบคัน ได้มาปฏิบัติร่วมกัน สมควร เราควรยึดหลัก ปฏิบัตินี้ จนกว่าเราชีวิตหาดับ ไม่งั้นเราไมารู้จะไปเกิดในภพใดภูมิใด ฉะนั้นเราภูมิใจตัวเราเองที่ว่า เกิดมาได้ผู้ศาสนา แล้วก็ได้มาบวช แล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมในโอ้โห หายาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ไว้ว่า ใบไม้กำมือเดียวกันในป่า ถามพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็ตอบว่าในป่านั้นมากใบไม้กำมือเดียวนิดเดียว คิดดูที่ว่าในยุคนี้สมัยนี้ จะมีคนมาปฏิบัติหายาก มันตรงตามที่พระเจ้าพยากรณ์มาสองพันกว่าปีแล้ว เราภูมิใจของเราได้มาบวช พยายามเพียรไปเถอะ นั่นหลวงพ่อเองนี่ก็ บวชเป็นครั้งแรก และก็กาบวชพรรษาเดียวเวลานี้ยี่สิบหกพรรษา ดูตัวเองมาตลอด ไม่สนใจในเรื่องผู้อื่นสำหรับตั้งลาเขาก็ห้ามให้ดู นิมิตหมายธรรมะก็บอกให้ดูก็ไม่ดูมาตลอด เวลานี้ก็ยังดูตลอด และก็ยังช่วยเหลือพวกคุณเจ้าและแม่ชีอุบาสกอุบาสิกา แต่วันนี้ จึงให้โอวาท หลักข้อใหญ่ๆเป็นคติเตือน ใจเรา ให้มุ่งปฏิบัติให้ดูตัวเอง อาจจะพลั้งเผลอไปบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของสติเราไม่สมบูรณ์ ถ้าจะเราสติสมบูรณ์ หรือมรรคแปดสมังคีกันเมื่อไหร่ ศีลสมาธิปัญญามันจะสุฟาดฟัน เรียกว่ามรรคแปด ธรรมจักรมันจะหมุนติ้ว นั่นสมัคคีแล้ว มันจะ พังกำแพงมารพังพินาศไปหมด เมื่อนั้นเราทะลุปูป่งเลย พญามารมันจะร้องห่มร้องไห้เลย มันไม่อยากให้ไป มันอยากให้อยู่วุ่นวายกับพวกมัน อันนั้นมันเป็นของ ผู้แสวงหาทางพ้นจากกองทุกข์ แสวงหาโมกขธรรม ฉะนั้นในที่สุดวันนี้ หลวงพ่อขอ อุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมา เป็นเวลายี่สิบหกพรรษานี้ ขอน้อมจิตอธิษฐานให้พระคุณเจ้า และอุบาสกอุบาสิกา ขอเจริญในธรรม จนสำเร็จลุล่วงไป สมมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการด้วยเทอญเจริญพร